สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชมสำหรับ APAC Qualify สองพันยี่สิบห้า เฟสที่ หนึ่ง ครับ และเราก็ได้ตัวแทนทีมไทยไปต่อเลยครับคุณผู้ชมนั่นคือทีละทอนไฟครับ E Arena ครับ Day Trade Gaming และ Forest Natural Gaming ครับ เหตุการณ์ครับคุณผู้ชมรายการที่ผ่านมาสดๆ ร้อนๆเลย ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมแฟนๆชาวไทย มีความสุขและ happy กันแน่นอนครับคุณผู้ชม แต่ว่าภาพรวมจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังกันคร่าวๆครับ Sharper Esport หนึ่งร้อยสิบ แต้ม Sharper Esport ครับคุณผู้ชมเนื่องจากเป็นแชมป์ลีกไทยครับคุณผู้ชมทำให้หลาย ๆ คนคาดหวังกับฟอร์มของพวกเขาครับ แต่สุดท้ายครับในการแข่งขัน APAC ในรอบ final ครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นทีมวางก็จริงครับคุณผู้ชม แต่ก็ต้องบอกแบบนี้เลยว่าคะแนนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทำให้พวกเขาครับจบอันดับ สิบเอ็ด ไปครับ แต่ก็ต้องขอชื่นชมครับคุณผู้ชมสำหรับรายการนี้ Sharper มีช็อตสวยๆให้ได้เห็นกัน ก็เป็นเรื่องของการยืนระยะแหละครับคุณผู้ชมในมุมมองของผมครับ แต่ก็ต้องบอกว่าการปรับตัวในสถานการณ์ APAC นั้นมันยากจริง ๆ ครับ กันแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน timing ใคร timing มัน ขอเป็นกำลังใจให้ทีม Sharper และผมก็เชื่อว่าแฟนๆชาวไทยครับก็ต้องบอกว่าชื่นชม Sharper กันทุกคนแน่นอนครับ แต่ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าการรักษามาตรฐานในระดับนี้ ผมบอกเลยว่ามันหินจริงๆ คุณผู้ชมในการแข่งขันระดับ APAC ที่ไปต่อ PUBG Global Series นะครับยังไงก็มั่นใจครับว่า Sharper line-up นี้กลับมาแน่นอน รอติดตามได้เลยครับ สิงโตส้มครับ เอฟ ดับเบิลยู Esport หนึ่งร้อยสามสิบ แต้ม เอฟ ดับเบิลยู Esport ครับ มีลุ้นยันวันสุดท้ายเหมือนกันคุณผู้ชมถึงแม้ว่า condition จะยากกว่าทีมอื่นๆก็ตามแต่ครับในการเป็นทีมลุ้นตั๋วคุณผู้ชม แต่ก็ต้องบอกเลยว่าไก่แรกของ เอฟ ดับเบิลยู ทำกระแสแชทฮือฮามากๆครับ คุณผู้ชมลองดูจังหวะครับ ไก่นี้ของ เอฟ ดับเบิลยู ครับ คือเปิดมาได้สวยมากๆครับ ถึงแม้ว่า kill จะน้อยไปก็จริงครับ มีการโดน steal kill ประปรายครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเปิดวันได้ดีครับ และเกมที่ สอง ลุ้นชิงกับ Day Trade เกือบจะได้ไก่ไป ผมบอกเลยว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆของ เอฟ ดับเบิลยู ครับ และพวกเขามาอยู่ในโซนลุ้นตั๋วด้วยครับ แต่ก็ต้องบอกแบบนี้ครับ หลังจากเกม สาม เกม สี่ ที่จบไป มีการแผ่วให้เห็น พอมันติด speed ได้ไม่ไกล ทีนี้เนี่ยมันก็เลยลำบากครับ เพราะว่าจะสวนทางกับทีม Forest ที่มารวมถึงทีมเวียดนามที่มีทีมลุ้นตั๋วอย่าง Win Gaming ครับคุณผู้ชม และ เอ จี จี ครับ สุดท้ายครับ เอฟ ดับเบิลยู ครับก็โดนสร้างความเสียหายครับคุณผู้ชมอย่าง Forest ในช็อตนี้ครับ ผมแอบคิดเหมือนกันครับว่าถ้าคิสไม่คมในช็อตนี้เนี่ยผมว่า เอฟ ดับเบิลยู มีโอกาสได้ไก่สูงก็เป็นไปได้นะครับคุณผู้ชม สุดท้ายครับพอผลลัพธ์มันออกมาก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ เอฟ ดับเบิลยู รวมถึงแฟนๆของ เอฟ ดับเบิลยู ด้วยครับ รายการหน้าเอาใหม่นะครับ ขอชมเชยครับคุณผู้ชมในช็อตนี้ครับของ เอฟ ดับเบิลยู เกมสุดท้ายยิงพังเลย เอาเลยครับสิงโตส้มก็ต้องบอกว่าเจ็บช้ำไม่นานหรอกครับการแข่งขันต่อไปก็จะเริ่มเร็วๆนี้แล้วมีเวลาให้พัก มีเวลาให้เลียแผลใจกันนิดหนึ่งครับสุดท้ายครับ Sharper Esport และ เอฟ ดับเบิลยู Esport ไม่ได้ไปต่อ ขอปรบมือให้ครับคุณผู้ชม หวังว่ารายการหน้าพวกเขาจะกลับมานะครับ เอาเลยครับไปในโซนลุ้นตั๋วกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Forest Natural Gaming ครับ ตั๋วใบสุดท้ายที่สั่นสะเทือนครับ Forest ครับประคองเกมมาได้ดีมากครับคุณผู้ชมแล้วเกมนี้สำหรับผมผมมองว่าเป็น hard game มากๆ เพราะว่าจังหวะมันแทบจะไม่ได้แล้วเหลือ สอง คนครับคุณผู้ชมแต่สุดท้าย สอง เก็บหมดตี้มีให้เห็นคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ไปลองดูจังหวะการพากย์ในเกมกันซะหน่อยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยผมมีโอกาสได้พากย์กับน้องบีเครซี่บรรยากาศเป็นยังไงสำหรับใครที่ไม่ได้รับชมสดไปฟังครับ
โอ้โห ดี ซีเอ็น
อุ้ยสวยลูกนี้ผมบอกเลยมีน็อกได้เอาจ่ายขวา
ครับ
แบบนี้เพื่อนขับให้บาเรนยังไงดีแลกเทกันไปเอ็มตี้โดนน็อกได้น็อกจากบาเรนแต่จังหวะนี้ลงรถมาเขาสเปรย์ขาดคิดสเต็ปนี้จัดช็อตนี้จะเอาต่อไหม ปั๊มยาก่อนครับโอ้พริ้ว
ฟอเรส สองสาม สองสามไฟนี้ยังไหวอยู่ครับแล้ว grenade ชิงมาทิ้งไปไม่โดนครับไม่โดนเหมือนกัน
ได้หมด
เอาละเดสองสามมีโอลิปัสคอยค้ำอยู่ครับและเป็นด้านเอ็มตีได้ทางด้านบาเรนไปเรียบร้อยคิดออกมาหลังบ้านแล้วเอ็มตีเดินแรงมาโดนลิปัสยิงหลังแหกไปเหมือนกันแล้วเป็นปัส
โอ้บาเรน เอาสวย เอาสวยดิ
grenade มาได้บอลอีกหนึ่ง
เฮ้ย
เอาเลยครับ
ซ้ำยังไง
สองหนึ่งเกมเปลี่ยนเล็กน้อยเหลือฟัดคนเดียว
โอลิปัส ต่อเนื่องเลยคิดจะเอาให้ไม่รอเพื่อนแต่รู้ว่าเขาเจ็บคิดกำลังจะทำต่อด้านหน้าแล้วกระโดดยิง
โดดยิง
เป็นไงเลยครับคุณผู้ชมเอาเรื่องจริงๆครับเกมนี้ Forest ได้มาถึง เจ็ด แต้มเลยครับ เจ็ด แต้มนี้สำคัญมากคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าทำให้แต้มของ Forest เนี่ยฉีกออกมาอีกนิดนึงครับสร้างความกดดันให้กับทีมที่ตามอย่าง เอ จี จี และ Win Gaming ครับสุดท้ายครับ Forest พยายามรักษาตัวผู้เล่นมาตลอดครับพยายามประคองกันครับจากที่เล่นแยกก็มาเล่นรวมกันครับคุณผู้ชม การยืนของ Forest นั้นก็ต้องบอกว่าเน้นไปทางชัวร์ครับก็แน่นอนเลยครับเกมมันลดหลั่นลงมาแล้วเลยครับยังไงก็ต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนเลยครับคุณผู้ชม แต่ในขณะที่กำลังลุ้น Forest กันอยู่ครับคุณผู้ชมคะแนนทีมของ Win Gaming ครับรวมถึง เอ จี จี มันก็ลุ้นซะเหลือเกินครับอย่างในช็อตนี้ครับคุณผู้ชมลุ้นยันเกมสุดท้ายครับ
เจ็ดแปดเก้าคนสุดท้าย
เอาละครับตรงนี้ในด้านซีวันบอยรู้ตำแหน่งแล้วครับมีสโมกปิดอยู่แล้วเขารู้อยู่ว่ามุมตรงกลางแล้ว
เอ้ย
grenade ลอยเข้ามาโดนไปสี่เก้าได้เรียบร้อย
เรียบร้อยผมบอกเลยว่าไทยตีทีม
เอ อ
พี จี เอส แปด เจ็ดและแปดในจีน
โอ้โหรักเวทไออินโนก็วันนี้แหละ
สุดท้ายครับก็เป็น Forest ที่ได้ไปในตอนจบครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับการมาของโค้ชจักรครับทำให้ Forest ไปลุยต่อ พี เจ เจ็ด และ แปด ครับ ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนฝากติดตามเจ้าป่าต่อกันไปด้วยนะครับ ต่อมาครับคุณผู้ชม สาม ทีมสุดท้าย สาม ทีมไทยเราลุ้นแชมป์ APAC ครับจากเกมแรกยันเกมที่ ห้า แทบจะไม่ได้พูดถึง Day Trade เลยคุณผู้ชม Day Trade เนี่ยโอเคครับการันตีตั๋วอีกหนึ่งทีมแน่นอนครับจากสถานการณ์ภาพรวมฟอร์มที่ได้ดูนะครับคุณผู้ชม แต่ว่า Day Trade มาลุ้นแชมป์ในเกมสุดท้ายครับ โดยแชมป์ APAC ในเกมสุดท้ายครับที่วงตบมาคุณผู้ชมลองไปดูบรรยากาศสดๆกันอีกสักนิดหนึ่งครับ
เออ
เป๊ะเลย
เด
โอ้โหกลางวงเดเทดครับ อีอารีนาและทีไฟอยู่ในวงหมดเลย
เฮ้ย ตุ
ไม่วงเดิมปะเนี่ย
คล้ายๆแต่มันขึ้นบนหนักหน่อย
โอ้โห ไม่ใช่ replay แต่อย่างใดคุณผู้ชมฮะ
แล้วผมบอกเลยว่าจังหวะปะทะสุดท้ายครับเดเทรดเสียไปสองครับโดนแฮปปี้สควอตจัดไป
ติ๊กอยู่ติ๊กอยู่ไปไหนดีครับบอลเรสไอ้เปิดก่อน
เอ้ยธนดลเฮ้ยธนดลแฮปปี้เหรอธนดลไม่ได้เล่นเกมสุดท้ายคุณผู้ชม
อ่าฮะโดนเทนทิปครับน็อกแล้วซ้ำอีย่าเก็บแฟดอีกหนึ่งโดนสองน็อกครับเดย์เทรด
เอาแฟด อ่ะ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับเดย์เหมือนจะยึดบ้านเอาแล้วบุกกี้
เจอทิกเกอร์น็อกดาวน์จังหวะจะเข้าบ้านครับแล้วซ้ำได้หรือเปล่าได้ด้วยทิกเกอร์เป็นงานทางด้านฟุกกี้ปลาย อี เอ เริ่มยิ้มมาแล้วตอนนี้
สองคนรู้ข่าวแน่นอนทีไฟน่าจะเลี้ยงไข่ครับคุณผู้ชม
มีการปะทะกันต่อเนื่องครับของ ที ไฟว์ ของ E Arena ที่ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ คุณผู้ชม คือไม่อยากเชื่อครับว่า สาม ทีมที่ได้ลุ้นแชมป์ เอ แปด ครับ E Arena ที ไฟว์ Day Trade สุดท้ายวงมาหาพวกเขาและอยู่ใน position ที่ใกล้กันมากๆ ในตอนที่ผมพากย์อยู่ครับคุณผู้ชม ผมก็พยายามตั้งคำถามกับตัวเองครับ เอาตัวเองในมุมมองสมัยแข่งเนี่ยคิดเข้าไปสุดท้ายผลลัพธ์ที่คิดออกมา ผมคิดไม่ออกจริงครับคุณผู้ชมว่าใครจะได้แชมป์ เอ แปด และสุดท้ายครับก็เป็น E Arena ที่ไปก่อนเลยครับ
ครับเอียริน่า
บานาน่าวันครับโอ้โหเอาหมดเลย
เอาให้เหรอ
อี เอ โดนขัดดาวรุ่งโดยบานาน่าวันเกเนตปิดหมดทีม
ยังยังเหลือเดเทดเดเทดมีโอกาสแซงทีไฟอยู่
ใช่ครับ
แต่ว่าเดวงไม่เอา
ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่า E Arena มาดีจริงๆครับ สุดท้ายก็เป็นพระรองอีกหนึ่งครั้งเลยครับช็อตนี้ สามจี ครับไม่ชมไม่ได้เลยครับสองประสานเดทเทรดครับคุณผู้ชม จัดไปเกือบหมดตี้สองประสานครับคุณผู้ชมจัดไปแบบมันๆคิวมันๆครับวงมันหนีลงมาครับคะแนนมันก็จะต้องเอาต่อคุณผู้ชม แต่มันสิ้นสุดเส้นทางของพวกเขาซะก่อนครับคิวสุดท้ายของเดทเทรดครับที่เด้งแจ้งเตือนว่าพวกเขาออกจากเกมไปเป็นการการันตีครับว่าทีละทอนไฟได้แชมป์ เอ แปด แล้วขอแสดงความยินดีกับ ที ไฟว์ ด้วย สุดยอดครับ เก่งสุดยอดจริงครับคุณผู้ชม ขอแสดงความยินดีด้วย ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วทั้งหมด สี่ ใบครับ E Arena จาก Global Partner Team ครับคุณผู้ชมทีละทอนไฟแชมป์ เอ แปด ครับ Day Trade ครับ แล้วก็ Forest Natural Gaming ครับ สี่ ทีมไทยทีมนี้ครับคุณผู้ชมจะไประดับโลกครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ฝากติดตามไปด้วยครับคุณผู้ชม พี จี เอส เจ็ด พี จี เอส แปด จัดต่อเนื่องกันเว้นเพียงแค่ หนึ่ง อาทิตย์ครับ ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนครับ ชิงชัยวัดความเป็นหนึ่งครับ ลุ้นเก็บแต้ม พี จี ซี Point ไปลุยต่อในระดับโลกด้วยยังไงก็ฝากติดตามไม่อยากให้พลาดกัน เร็วๆนี้ครับ หลังจากเล่นน้ำสงกรานต์กันเสร็จแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเตรียมรับความมันครับ เอาละครับคุณผู้ชมก็เสร็จสิ้นหน้าที่ของผมแล้วนะครับ ภาพรวมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วทุกทีมนะ สุดยอดหมดเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันคือรอบ เอ แพค Final นะครับมัน มันยากจริงๆอ่ะมันมันยากมากสำหรับในมุมมองของผมนะครับก็ขอชมเชยทุกทีมเลยครับ แล้วก็ทีมที่ไม่ได้ไปเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็วันหนึ่งอาจจะกลับมาก็ได้ อย่าเพิ่งท้อแท้แล้วกันครับ ในส่วนของทีมที่ได้ไป ขอให้รักษามาตรฐานไว้ครับ ขอให้โลดแล่นในระดับโลกนานๆครับคุณผู้ชมรอติดตามครับสำหรับวันนี้ผมโฟกชิโร่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่รายการหน้า ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับใกล้วันสงกรานต์แล้วคุณผู้ชมนะครับช่วง เจ็ด วันอันตรายนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยเมาไม่ขับนะครับอยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันไปนานๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ